อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้อยู่กับสล็อตอาจารย์คงเหลืออาจารย์คงสล็อตอีกเช่นเคยนั่นเองนะอยู่กับเกม Cocktail Night นะครับเพื่อนค็อกเทลนั่นเองนะครับผม โอเคนะก่อนเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กันด้วยนะฮะโอเคครับผมมา ไป 30มา2250มา1 2 3 4 5โอเค มา scatter ตั้ง5ตัวสุดยอดเลย โคตรเยอะสุดยอดมากครับผมจังหวะนี้สวยงามมากฮะ เข้าสวยจัดๆเลยนะตอนนี้ คูณเท่าไหร่นะ คูณ8ไปเลย1 2 4 8ครับผมโอเคฮะกำลังดีเลยฮะต่อไปเรื่อยๆผมต่อไปเรื่อยๆนะ สามารถเข้าได้ต่อไปเรื่อยๆแบบสุดยอดสุดจัดสุดจริงนะมา ไม่รู้จะมาตอนไหนนะแต่เราก็สามารถรอได้ตลอดนะถ้ามันจะเข้านะถ้ามันจะขาดมันก็เข้าเองนะครับผม มา มาครับผม ขอกำไรแบบ โคตรตึง มาหน่อยมาหน่อย สวยครับผมไม่ได้อะไรเลย มาครับมาครับมาครับผม1335โอเค มา50โอเคครับผม1 2 3 4 5 6โอ้ scatter 6ตัว bet 50 scatter โคตรดี มาสวยครับผม โอ้มันดีมากเลยนะดีมากแค่ตอนนี้แหละมั้ง หลังจากนั้นจะดีไหมไม่รู้นะแต่กำไรก็ได้อยู่ครับผมสุดยอดคิวเท่าหนึ่งไป สวยงามจัดสวยงามจัดสวยงามจัด แต่ไม่รู้จะสวยงามดีแค่ไหนนั่นเองนะครับผม ไม่รู้จัดดี มากเพียงเท่าไหร่ โอเคโอเค160มา720โอเค สวยสวยสวย มาอีกครับผมของงามๆของงามๆ690นะจับไว้นั่นแหละคุณ14 840โอ้ยสวยสวยเข้าสวยจัดเข้าสวยจัด จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละเข้าสวยจัด อีก9รอบครับผมอีก9รอบอีก9รอบ โอ้สวย อย่างครับอีกสวย โอ้ จังหวะนี้แหละมาดีแน่นอนนะจังหวะนี้สวยงามมากโอ้ โอ้แตกสวยจัดเลยฮะจังหวะนี้นะฮะ สวยงามมาก 15,100 แล้วฮะ สวยงามจัดสวยงามจัด ต่อเนื่องครับผมโอ้ยได้มาตั้ง100นะฮะ ขอเข้ามาอย่างต่อเนื่องโอ้ยยังไม่มีอะไรเท่าไหร่ครับผมจังหวะนี้ไม่เป็นไรฮะได้มาเยอะแล้วได้มาเยอะอยู่ ได้มาแล้วได้มาเยอะอยู่ได้มาเยอะอีกครับผมมาโอ้ย มา ขอหน่อยขอเพิ่มขอเพิ่มสวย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  มา โอ้โอ้ดูดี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  สวยครับผมได้มาอยู่ได้มาอยู่ 1,140 เข้ามาแถวหนึ่งขอเลข2แถวหนึ่งเลข2แถวหนึ่งมา โอ้ไม่เข้าว่ะไม่เป็นไรฮะ แตกมา 16,385 นะ EP นี้ไม่ได้เกลือครับผมแตกอยู่นะแต่ถ้านับ EP ก่อนๆก็คือเกลืออยู่เหมือนเดิมนั่นเองนะครับผมแต่ตอนนี้ได้กำไรนะฮะได้กำไรนะในส่วนนี้นะครับผมโอเคแล้วก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน